จะ90จะ200จะ100อยู่แล้ว
เออ ดูดิอยู่บุรีรัมย์มากินหมากอยุธยา <laughs> ย่ากับยายเจอกัน ก็เกิดการกินหมากขึ้น
ท่าน ว่าจะเอามาเอาก็เลยไม่เอา
อะไร
กระมา
เออ
เออ
ลูกยังด้วย แตงโม แตงโม โอ้โหสงสัยเขากินเอาเม็ดมะพร้าวได้เหรอ
ตอนนั้น
ฮะ
ไป
เอาน้ำเอาก่อนนะเอาน้ำใส่หมากนะ
กะอย่างนั้น ยายอยู่อ่างทอง
อืม
ถามว่าแม่ไม่เคยกินหมากกินหมากแบบนี้
อ๋อ
ไม่เคยมาก่อนนะ
อืม
อ่างทอง
เอาน้ำให้
เออไม่เป็นไรนู่นน่ะน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ใส่หมาก
หมากอาร์ต
จะ
ยายเอาน้ำใส่หมากก็เปล่า
ให้ยายนะ
เอาอะไร
ให้ยายเอาน้ำให้ยายนะ
น้ำ
เอาน้ำใส่มาใส่
ไม่ต้อง
เออไม่ต้องหรอกยายไม่เคยเอาใส่เลย
เหรอ
ช่วยลากอกหน่อย เออเอาขึ้นอีกน้
แม่
นี่ห่วงห่วงห่วง
จะเยอะเนาะโอ้ยแม่ไม่รู้แม่โอ้ย
ห่วงผัวจังเลยนะดูแม่เลย
<laughs> ห่วงผัวจังเลยดูแม่มั่ง <laughs> โดนย่าแซว <laughs>
ห่วงทำไมผัวเออ
เออเออ <laughs> เสริมสายโดนย่าว่า <laughs>
เอาไหม
ไม่เอา
เออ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 
ต้องเอา
เออเออ เออโอ้ยดูเขาสวัสดีกัน <laughs> อืม
ยังแข็งแรงฉันเยอะ
ใช่
นี่เดินไม่ค่อยไหว
โอ้ยเออทำนั่นนี่ทำอันนั้น
อืม ก็ไหวเอง
เข้าห้องน้ำก็ต้องใช้ไม้แล้วก็เท้า
<laughs> อืม อันนี้ย่าออยอันนี้ยายออย <laughs> เขากินหมากกัน โอ้ยอ้อมอ้อมไปเกาหลีใช่ปะใช่ไหม
นะ
อ่ะแล้วแฟนเขาไปนะยัง
ไม่ไปไม่ได้
นอนอยู่ไม่สบาย
เอาเหรอ
เขาเฝ้ากลางคืนด้วย
เออ
น่าอยู่คนเดียวเหรอ
โอ้ เข้ากะ
อยู่คน
ก้น
ตอน
เดียวเลย
ภาษา
คืน
ฮะ
เกิดนอนน้ำก้นภาษา
กลางคืน
อ๋อ
แต่เปียตึ้ง
อยู่กับลูก
เปียตึ้ง
หลาน
ไหน
อยู่กับลูกเขย
ลูกอะลูกเขยอ่ะ
เคยอยู่แล้วเคย
<laughs> เคย
อ๋อ
อยู่กันสองคน
เออ
แต่
อยู่เข้ากลางคืน
ป้าเขามีหลานลูกอยู่ตรงนี้อีกหลานลูกหลานอยู่ตรงนี้เขาอยู่กันเยอะ
นี่ไง อีกหลังหนึ่ง
เอาใส่ห่อไปสิ
ไม่ที่บ้านมี
เหรอ
ซื้อมาจาก
นี่เยอะแยะแม่บ้านเยอะโอ้
เลย
สีจันทร์ได้แล้วไม่มีใครให้สีจันทร์เลยว่ะ
ถ้าจะเขาซื้อมา มาออกมา
อยู่ตลาดคลองเตย
ก็ไม่รู้อู้ โยจะ
อืม
มันอ่อนอาทิตย์หนักเลยแล้ว กับอาทิตย์หน้า
อืม ก็เดินตลอดไม่เลยนะ
ไป ทำนาไม่ลูกเลยข้าว
นู่น อืม บรรยากาศบ้านออย
แม่ถามว่ากินข้าวกันมาหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว